สวัสดีครับ จากช่องบ่าวเดชเจียวทัวนะครับ วันนี้ก่อนไปพยัคฆภูมิพิสัย เราแวะทานอาหารนะครับ ก่อนไปพบลูกสาวของ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ วันนี้อาหารจานด่วนครับ ข้าวผัดพริกถั่วครับ อันนี้ก็คือ ผัดปลาหมึกไข่ดาวครับ ปลาหมึกไข่ดาวนะฮะแอดมินทานนะเดี๋ยวเราจะจบท้ายด้วย ไอศครีมมะพร้าวอ่อนที่ขอนแก่นนะครับ จากวัด พระธาตุแก่นนคร แซ่บบอ แล้วเราก็สั่งนี่มาครับ อยากให้สั่งนะครับ ต้มเล้งใช่ไหม ต้มเล้ง ต้มเล็กโอ้โหน่ารักน่ากินครับ โอ้โห ต้มเล้งนะครับ ต้มเล้ง เดี๋ยวเราลองมาชิมอาหารกันครับ นี่นะผัดพริกถั่ว ผัดพริกถั่ว ลองสักคำนะครับ อืม แซ่บแซ่บ ไม่ต้องเติมอะไรเลยครับ รสเด็ดมาก ขอบคุณต้มเล้งนะครับ อยู่ที่ริมบึงแก่นนครนะครับอยากให้มาทานกัน เปิดแล้วฮะ เดี๋ยวพบกันที่ พยัคฆภูมิพิสัยนะครับบ่ายๆ เราเดินทางอีกหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลครับ นี่บ่าวเดชจะไปหาลูกสาวนะฮะ แล้วเราจะพบกันอีกปลายเดือนครับเพราะช่วงนี้ลูกสาว จะมีงานน้อย เมื่อวานลูกสาวไปอัดเสียงแล้วนะครับไปลงเสียง กับบอสโจเรียบร้อย นะต้มเล้ง โอ้โห เล้ง
แซ่บแซ่บแซ่บเด้อ
แซ่บบ่
แซ่บ
แล้วก็ลูกสาวจะไปอยู่ที่ศรีสะเกษสองสามวันนะเดี๋ยวเราจะพบกันปลายเดือน ที่ไหนติดตามอีกทีนะครับเราจะติดตามลูกสาวทั้งปี ปีนี้นะครับ เดี๋ยวลอง ชิมต้มเล้งสักคำนะฮะ นี่ครับ ตักมาแล้วนะฮะนี่ครับ อู้ ต้มเล้ง เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้ก็เนี่ย ลองชิมนะฮะ อื้อหือ เปื่อยจังครับ รสชาติสุดยอดเลยนี่ครับ ต้มเล้ง แซ่บแซ่บ คำนะ สุดยอดครับ ชิมน้ำซุปนะ
ต้องดัง
น้ำซุปครับ ว้าว
โอ้ย
ไม่รู้จะเอาอะไรมาแลกครับ
จาม
แลกก็ไม่ยอม ผัดพริกถั่ว อีกจานนะ อื้อหือ เป็นไง
อ่ะสดใหม่
เอา ผัดอะไรครับปลาหมึกไข่ดาวเป็นไง
อืม
แซ่บปะ
อืมอืม
แซ่บปะ
กุ้ง
กุ้ง
อืม อืม
แซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
อืม เดี๋ยวลอง นี่ครับเล้งนะ
รสชาติใช้ได้
เปื่อย นิ่ม เคี้ยว เหมือนละลายในปากเลยครับ สุดยอดจริงๆมาสั่งให้ได้นะอยู่ริมบึงแก่นนคร แล้วร้านนี้มีคนละครึ่งอีกต่างหาก นิ่มครับ
ใครแวะมาเลยค่ะหน้าบึงแก่นนคร
อืม
ร้านอร่อย
มีร้านอร่อยเยอะแยะนะ รอบบึงแก่นนคร
จะเป็นวันอาทิตย์ก็จะปิดเป็นบางร้าน
แซ่บปะ
แซ่บ
หมดแล้วครับ หมดแล้ว นิ่มจังครับเนื้อนิ่ม
ไข่ดาว
อร่อย ตามด้วยน้ำซุปนะครับ ว้ายหวานอร่อย เพื่อให้มีกำลัง ไปหาลูกสาววันนี้ตั้งแต่หลังจากนี้ไป ถึงเที่ยงคืนนะครับคอยติดตามคลิปลูกสาวนะครับคลิปลูกสาวจะออกเก้าโมงเช้านะครับ
กุ้งตัวใหญ่ๆ สดๆ อืม
ส่วนคลิปอื่นๆนะจะออกประมาณคลิปฟังเสียงลูกสาวสองชุด จะออกประมาณเที่ยงคืนครับเข้าไปชมให้หน่อยนะเที่ยงคืนไป อ่าเที่ยงคืนแล้วก็ ตีหนึ่งครับ ฝากนะแล้วคลิปอื่นๆจะมีให้ชมตั้งแต่หลังจากถึงพยัคฆภูมิพิสัยครับ
เป็นกฎของวงเขาลงไม่ได้ มันเกิด
ครับ เนื้อล้วนๆครับ ต้มเล้งเนื้อล้วนๆนะฮะ ลองชิมครับ อือหือ เปื่อยยุ่ย นิ่ม ความสุข ของคนที่ได้ตามดูลูกสาว อยากให้ท่านมาแล้วครับ ความสุขของ ผู้สูงอายุ เพื่อให้ตามดูลูกสาว ช่วยมองช่วยดูความปลอดภัยด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อีกประมาณสองชั่วโมงเราจะพบกันที่พยัคฆภูมิพิสัยครับ สวัสดีครับชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ